สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Covenant News ข่าวรอบรั้ว COC ประจำสัปดาห์ครับวันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยช่วงที่น่าคิดถึงมากๆนะครับพี่น้องก็คือช่วงคิดถึงคุณคิดถึงแคร์ครับพี่น้องครับจากสถานการณ์ที่กำลังดีขึ้นเรื่อยๆและจากการประกาศของทางรัฐบาลที่เริ่มมีการคลายปลดล็อกในบางส่วนทำให้ตอนนี้ทั้งกลุ่มแคร์การสามัคคีธรรมกลุ่มย่อยในวันอาทิตย์และชั้นเรียน C Class ของคริสตจักรเริ่มกลับมาทำแบบออฟไลน์ได้บ้างแล้วนะครับพี่น้องในตอนนี้คริสตจักรเราจึงมีทั้งกลุ่มที่นัดกันแบบออนไลน์และกลุ่มที่นัดแบบออฟไลน์นะครับพี่น้องและบางกลุ่มผมเห็นว่าทำ2ระบบเลยนะครับก็คือมาเจอกันแบบออฟไลน์ด้วยและทำแบบออนไลน์ให้กับคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับพี่น้องเป็นภาพที่เราขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะครับและผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านจะได้รับพระพรอย่างมากผ่านการเข้าร่วมกลุ่มสามัคคีธรรมครับและพี่น้องครับพี่น้องได้เป็นเพื่อนใน LINE แอดของทางคริสตจักรเราหรือยังครับพี่น้องครับ LINE แอด Official ของทางคริสตจักรเรานอกจากจะมีการส่งข่าวสารให้กับพี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้ติดตามข่าวสารได้ติดตามข้อพระคัมภีร์และคำหนุนใจแล้วตอนนี้เรายังมีแถบเมนูเพิ่มมาให้กับพี่น้องนะครับเพื่อพี่น้องจะมีความสะดวกในการเข้าไปสำรองที่นั่งเพื่อเข้าร่วมรอบนมัสการการรับฟังคำเทศนาประจำสัปดาห์การชมคำพยานชีวิตและยังมีอีกหลายสิ่งนะครับพี่น้องตอนนี้ก็มีหลายท่านที่เพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับแต่สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับพี่น้องสามารถเข้าไปตรงที่ค้นหาในแอปพลิเคชัน LINE แล้วกดคำว่านะครับ @coc.org นะครับพี่น้องหรือคลิกไปที่แคปชั่นที่ผมได้ใส่ไว้ได้เลยนะครับพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องจะไม่พลาดสิ่งดีใดๆนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่ใน Covenant News ข่าวรอบรั้ว COC สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ